สวัสดี 490,000 คนที่เข้ามาดูด้วย
ยัง
ช่วงนี้นะครับผมไม่ค่อยสบาย
พร้อมทำอะไรอ่ะ แรงมากไลฟ์กับแฟนครับ
อืม เว้นวรรคชัดหน้า
นานปะ
นานเลยครับพี่อ่าง
มึงแม่งบักได้เฮียมาก สวัสดีครับวันนี้ก็ เรามาไลฟ์นะครับ
ไลฟ์อวดแฟนครับ
อ่ะพี่เอาไปไลฟ์เลยไหม
อะไร
จะได้ผมไม่ต้องพูด ครับก็ วันนี้นะครับก็ ที่เรามาไลฟ์กัน
มาพร้อมยังทำอะไรอ่ะ
ยังใจเย็นดิอย่าเพิ่ง อย่าพูดก่อน
ถ่ายงานค่ะ
ใจเย็นแป๊บนึงอย่าเพิ่งพูด
เละทำอะไรอ่ะ ถ่ายงานทำอะไรอะไรอีดอก10 นาทีนะ
ไม่ เรามาไลฟ์ขอบคุณนะครับที่โปรเจกต์
โอ้ยโปรเจกต์ดิสนีย์
Destiny with พร้อมมาร์ค
อ๋อ
พร้อมมาร์ค
ใช่ครับคือด้วยความที่ว่า
ครับผม
ช่วงนี้นะครับเรางานเยอะมากนะครับก็
อืม
เลยไม่ได้แบบไปดูโปรเจกต์หรือว่าไปเก็บโปรเจกต์นะครับแต่ว่าก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ
เออ
ที่ทำโปรเจกต์ Destiny มาให้พวกเรานะครับ
ขอบคุณเป็นหนึ่งเพลงอ่ะขอหนึ่งเพลงขอบคุณ
17 นาทีที่ฉันไม่เกี่ยวกันแต่ว่าอยากลองเฉยๆนะครับ
อ่า
ก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ทำโปรเจกต์ให้พวกเราอ่ะพูดดิ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ Destiny with พอมาครับผม
สคริปต์ที่พี่ส่งไปอ่ะ
ฮะ อะไร
อะไร อันนี้คืออะไร
เนี่ยให้
เฮ้ย
ไว้เซอร์ไพรส์ พี่มาร์คเอาของขวัญมาให้
รู้ปะเนี่ย
ไม่รู้
พี่มาร์คเอาของขวัญมาให้
อันนี้คือ
ให้
กูก็เพิ่งรู้ด้วยกูก็เพิ่งรู้ด้วย
เอา
อ่ะมันคืออะไรมันคืออะไร
กินอย่างงี้กูไม่กล้าให้เลย
มันคืออะไร
คืออะไร
ให้ไม่มีอะไรพี่ถุงปากไม่มีอะไร
อุ้ยแกะเลย
อ๋อ
โอ้ยฉันก็ว่าแล้วซื้ออะไรให้
อ๋อ กระดาษห่อโรตีกระดาษห่อโรตี
กระดาษ
ของอยู่นี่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 
เอาไป
อุ้ยได้ของขวัญด้วยอ่ะ เธอ เฮ้ย
ของอยู่นี่ของอยู่นี่
เอาเหรอ เอาดูดิเฮ้ย
ยังไง
พี่อาไม่ต้องเอาละไม่เอาละคืนนะ ของอยู่ข้างใน
ไหนยังไงอ่ะเอามาดูซิอะไร
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ คือหมวกเหรอ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
ย้อนหลังมันเกิดเฉยๆพี่
ขอบคุณครับ
อุ้ย
และนี่นะครับก็คือหมวก
แบรนด์หนึ่ง
อะไรเฮ้ย
พี่วออะไรพี่วออยากเล่นด้วยเหรอ
แต่งหน้าไปก่อนแต่งหน้าไปก่อนอันดับแรกคือแต่งหน้าไปก่อน
อุ้ยได้ของขวัญแล้วไม่รู้ตัวแล้วนะขอบคุณขอบคุณขอบคุณน้องมาร์กยัง
ขอบคุณน้องมาร์กยัง
ก็ขอบคุณน้องมาร์กนะครับ
เขาอยู่ตรงนี้ก็พูดกับเขาต่อหน้าสิ
ที่ซื้อให้นะครับเป็นหมวก bucket นะครับ
อุ้ยหมวกมาด้าด้วยอ่ะ
เหมือน
ไม่รู้ตัวมาก่อน โดนเซอร์ไพรส์
อึ้งเลยอึ้งเลย
แล้ว คือ
อ่ะดีๆอันนี้รู้ตัวปะไม่รู้
ไม่รู้ แล้วพี่รู้อะ
<laughs> ไม่รู้ แต่สองคนนี้น่าจะรู้พี่โก้กับพี่กวางน่าจะรู้
อ๋อที่เขาแบบตอนเดินเข้ามาตอนแรกที่เขากระซิบกันเลย
เออ
อุ้ยพี่มาร์ค
ถ้าเกิดกระซิบกันอ่ะคือนินทาคนค่ะ
ซื้อหมวกให้พี่พร้อมมันเกิดด้วยอ่ะ
ขอบคุณจริงครับ
ครับผม
อ่ะ
จะ birthday พี่
แล้ว ต่อไปก็คือวันเกิดมาร์กนะ
ไม่คือซื้อให้แบบว่าแบบเล็กๆน้อยๆเฉย
อ่าเสื้อเล็กน้อยขอบคุณจริง
แต่ของวันเกิดมาร์คคือเป็นเลยนะรถอันนี้นะแลมโบกินี่ เล็กๆน้อยๆเหมือนกัน
เล็กน้อย
ๆอ่ะใส่
โอ้
อันดับแรกอ่ะ
อ่ะ
มึงถามพี่ลินหรือยัง
จ้างผมด่าแล้วเหรอ
มึงถามพี่ลินยังเอาใส่หมวกเลย
ต่อเบสแล้ว
นะครับก็เดี๋ยว เอา10 นาทีใช่ปะโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องไปทำไง
ไม่ต่อไปต่อไม่เป็นเลย
อุ้ยเขินเลยอ่ะดูหน้าเด็กเขินเลยอ่ะ
ไม่ละอันไม่กันอย่างไลฟ์แล้วก็อันนี้เลยเร็วเดี๋ยววันนี้เราต้องไปถ่ายรายการใหม่
อุ้ยรายการคู่อ่ะ spoil รายการคู่
มา
spoil
ไม่ใช่
เอาละ
ดีใจอ่ะได้ของขวัญจากมาร์ค
ดูดิพี่ดูดิถือไม่ยอมวางเลย
เอ้ยเขินเลย
ขอเสียงแบบเมื่อกี้ใหม่ดิ
เห็นไหมล่ะ เสียงพี่หยินพี่วอเขาชอบละ
นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับมีถ่าย
เอายังเหรอโอเค
ยัง
ยัง
เดี๋ยววันนี้นะครับมีถ่ายรายการคู่นะครับ
เออ
ครับผม
ของพวกเราสองคนนะครับแต่ว่าฟิลเตอร์แป๊บนึง นะครับ ตอนนี้ยังเรียกฟิลเตอร์ไม่ได้เลยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมีถ่ายรายการคู่นะครับของเราพร้อมมากันนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับเพราะว่าเป็นรายการคู่ครั้งแรกของโลกนะครับที่เราจะถ่ายด้วยกันนะครับ
ครับ นะครับแต่ว่าเราจะพาไปที่ไหนก็เดี๋ยวค่อยมาติดตาม
เออ
ใช่ครับ
กันนะครับผม
ใช่แต่จริงๆเราจะไปขับรถโกคาร์ทที่
เมืองทอง
เมืองทอง
มีสนามอยู่ตรงนั้นเคยไปถ่าย
อันนี้คือบอกเขาหมดแล้ว
ใช่
บอกเลยแต่ว่าอาจจะโกหกไงให้คนมันงง
อ๋อโอ้โหก็ได้
แต่ไม่โกหกนะอย่างเงี้ย
ครับผม
นะครับก็เดี๋ยว
สุดปังปะ
เราจะ เตรียมเฮ้ยยังไม่เลิกกินเหรอ
พี่วอเลิกเกก่อน
เดี๋ยวก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับรายการใหม่ของพวกเรานะครับชื่อรายการว่า
ครับผม
ยังไม่บอกเพราะเดี๋ยวเราจะมีโพส jingle ให้ดูด้วย
เราจะเปลี่ยน
เฮ้ย
มันยังไม่เคาะเลยยังไม่ได้ทำ
โพส jingle รายการ
jingle เลย
อ๋อ
jingle สั่งทำไปแล้ว
เหรอ
โอ้โหสั่งทำแล้วเหอะเพราะเดี๋ยวเดือนหน้ารายการ on แล้ว
จะถ่ายวันนี้แล้วนะ นะครับก็รอติดตามกันด้วยนะครับกับ EP แรกของพวกเรานะครับ
ครับผม
รายการคู่พร้อมมากครับ
แล้วจะมีงานให้ติดตามอีกวันไหนนะ วันที่ไหนวะ
เร็วสุดของเราอ่ะนะ
ก็
นี่ไอ
27ป่ะ
27ไง
วันที่ 27
อีเวลล่าเน็ตไงเธอ
แต่ อันนั้นมันนับเป็นงานด้วยเหรอ
5 นาที10 นาทีก็คือเรียกว่างานค่ะ
หนูเราเป็นดาราเราแต่งหน้าทำผมใส่ชุดขึ้นเวที
เอาเหรอ
อ่า
5 นาทีก็ถือว่าทำงานค่ะ
หนูไปรับเชิญ5 นาทีก็คือถือว่าเป็นดาราแล้วค่ะ
อ๋อ
นับว่าเป็นงานพี่
นับว่าเป็นไง17 นาทีที่ฉันรอเธอจำได้
เอออันนี้ 5 นาทีก็เป็นงานอ่ะมีอะไรฝากอีก
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ
หน้าห้านเหรอ
หืม
เออหน้าห้าง
หน้าห้าน
เฮ้ยวันพรุ่งนี้นี่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันอะไร
หน้าห้าง พรุ่งนี้มันวันอาทิตย์พี่
ก็ อ๋อเหรอ
หน้าห้างเขามีวันไหน
วัน
มีวันไหนพี่
ไม่ตอนเนี้ยพอมันเสียอาการอยู่เว้ย
วันจันทร์วันจันทร์
เออมันงงไปหมดละ
เพราะว่ามันงงไปหมดแล้วเพราะอยู่ๆได้แบบเอ้า ได้เนี่ยพาด้าจากพี่มาร์ค
ครับก็ ฝากหน้าห้านเดอะซีรีส์ด้วยนะครับวันที่ ทุกวันจันทร์นะครับตอน5 ทุ่มนะครับทางช่อง3กับASP นะครับส่วนของมาร์คครับ
พี่มาร์คผลงานอะไรบ้าง
ไม่รู้เรื่องอะไรครับก็ฝากผลงานคู่ของพวกเราสองคนไว้แล้วกันใช่ครับผมก็เร็วๆนี้สำหรับ
ก็ถ่ายไปหมดแล้วเนาะ อ่า
vlog ใช่ไหมเป็น vlog เนาะ
รายการ
หรือเป็น
เป็น
เลย
รายการเลย
รายการ
รายการเลยใช่
เป็นรายการเลยเนาะเป็นรายการ
ผสมผสม
ผสม
รายการที่เราจะถ่ายวันนี้ก็คือพาน้องไปไหน
ไอ้เหี้ย แต่ได้หมวกแต่ได้หมวกอ้าเขินแล้วล่ะ
เอาอาจจะ feel โกหก
เออเขินละ
เขินละเขินละ
จังหวะเนี้ยมันต้องกดเอฟเฟกต์กรีดแล้ว
อันนี้คือกดเอฟเฟกต์เหรอดีเจพร้อม
กดเอฟเฟกต์กรีดโอเคครับก็รอติดตามนะครับเดี๋ยวยัง
เออ
โอเคนึกว่ากดแล้ว
ไม่ได้กด
เออให้พี่มาฝากงานพี่มาด้วย
ครับผม อ่ะครับผมฝากงานก็ Boyfriend ครับผม Boyfriend 2นะครับตอนนี้ก็
งานฝากงานหรือฝาก
อุ้ยเพลงเพิ่งปล่อยเพลงเพิ่งปล่อยใช่ไหม
เออ
เพลงเพิ่งปล่อย
ไม่อันนี้ฝากงานหรือฝากใคร
งา
อ๋อ
นชื่อว่า
งาน boyfriend อ่าโอเ
โอเค
Boyfriend ครับผมก็ฝากด้วยเพลงเพิ่งปล่อยไปที่เพลง
ค
ชื่อเพลงอะไรคะ
ช็อกโกแลตครับผมที่เพลงช็อกโกแลต
ใช่แล้ว
ตอนนี้ครบ1 ล้านวิวแล้ว
ที่ร้องเนี้ย ช็อกโกแลตถึง
ไม่ใ
ถึง
แฟตฉัน
ช่
แฟชั่นจะตาม
จะทานต่อไม่ใช่ใช่ไหม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็กำลังจะมี
ขอนิดนึงขอ spoil นิดนึง
มันอยู่ใน YouTube อยู่แล้วพี่อ่าน
อ่ะโอเคก็ได้
ใช่ครับผมแล้วก็กำลังจะมีซีรีส์ด้วยของ
อ่า
เฮ้ย
Boyfriend ก็เร็วๆนี้เหมือนกันถ่ายเรียบร้อยแล้วก็เตรียม
อ่า
on แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับ
นะครับก็อย่าลืมติดตาม Boyfriend ของน้องด้วยนะครับเพราะว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์อีกเยอะนะครับบอกเลย
ครับผม
สุดท้ายแล้วคืออะไรเนี่ยมาเซอร์ไพรส์พี่พร้อมเพราะว่าพี่มาร์คเขาเตรียมไว้แล้วกับพี่โก้กับพี่กวาง
อ๋อคือสคริปต์ที่บีฟตอนแรกคือไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ซึ่งตัวฉันเองก็ไม่รู้ด้วย
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
<laughs> ซึ่งดิฉันก็ไม่รู้เรื่องด้วย
ได้ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวขอ
เขามาเซอร์ไพรส์เธอกัน
เสร็จยังไปเร็วๆถ่ายงานเลยพี่ดอก
อ่ะไปถ่ายงานต่อ
โอเค มาเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปถ่ายงานก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ Destiny with พอมมาใช่ปะ
ครับผมขอบคุณทุกๆโปรเจกต์เลย
โอ้ยเขาทำงานแกวให้เนาะดีใจมากเลยอ่ะ
แต่น้องไม่ได้ไปเสียดาย
นะครับผม
ถ้ามีเวลาก็อาจจะเนาะ
เออถ้าเกิดมีเวลาเนาะแต่ว่า
ใช่แบบ
ตอนเนี้ยยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยจะมีไหม
อ่ะโอเค
ได้โอเค นะครับก็เอาไว้เจอกันนะครับในครั้งหน้า
ขอบคุณของขวัญน้องอีกรอบหนึ่งนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ1 2
ครับ